โล หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลายเนาะ วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 พุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เมื่อวานก็เดินทางเนาะ มาจากวัดไตรสิกขาเนาะ ที่อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนครเนาะ ก็ไปวัดครูบาอาจารย์เนาะ ไปงานบูรพาจารย์ว่างั้นเถอะ สำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์พวกเราก็จะมีกิจกรรมวันนี้ วันนี้ก็จะได้นำพระเจ้าพระสงฆ์นาคไปบวช นำนาคไปบวชที่วัดป่าสนามชัยเนาะ อำเภอพิบูลมังสาหาร ใครอยากร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระกับเราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็เชิญได้เนาะ ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชพระ วันนี้บวชหกรูปเนาะ บวชหกรูป ทยอยบวชไปกว่าจะถึงวันที่ 18 เนาะ เราก็จะบวชช่วงเช้านี่แหละ ฉันเสร็จก็จะเดินทางไปบวชเนาะ หลวงตาพูดอยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่มีกุลบุตรกุลธิดาเนาะ เข้ามาบวชปฏิบัติศึกษาธรรมะเนาะ มันก็เป็นความงดงาม เป็นความเจริญงอกงามไพบูลย์เนาะ สำหรับศีลธรรมด้านจิตใจเนาะ เพราะตราบใดยังมีผู้เป็นอยู่โดยชอบ โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ นี่ พระพุทธเจ้าพูดอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นบุคคลใดยังทำความเพียรเดินทางอยู่ ย่อมเดินทางถึงสักวันหนึ่ง ถึงจุดหมายปลายทาง ถ้ายังเดินอยู่ไม่หยุดเดิน ปฏิบัติเนาะ ปฏิบัติหมายถึงเดิน ดำเนินเนาะ ปฏิปทาเนาะ จะเดินช้าเดินไว ถ้าไม่หยุดเดินมันก็ถึงเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าถึงที่สุดแห่งถนนนี้ แห่งมรรคนี้เนาะ เพราะฉะนั้นพวกเรานักปฏิบัติทั้งหลายเนาะ ให้พึงสังวรว่าสติ สติ สติเนาะ มีสติเป็นบาทเดิน มีสติอยู่ทุกกิริยาบถ นั่นแหละคือความเพียรโดยแท้จริงเนาะ โดยเฉพาะอานาปานสติเนี่ยเนาะ นี่เนาะ คือหนทาง คือมรรค คือ ทางเดินเนาะของสติของปัญญาลมหายใจคลายทุกข์นี่ท่านบอกว่า ปานะ ปานะเรียกว่าปราณแปลว่าชีวิตอานาปานสตินี่แหละเรียกว่า ชีวิต เป็นวิหาระเป็นที่อยู่ของสติเป็นที่อยู่ของจิต เนาะเพราะฉะนั้น เนาะอยู่ที่ไหนก็ตามตราบใดที่มีสติแนบอยู่กับลมหายใจนั่นแหละเรียกว่าเรากำลังเดินทางกำลังฝึกอานาปานสติ ไม่ต้องไปรู้ชื่อของอะไรก็ได้เพียงแต่รู้สึก ลมเข้าลมออก นะแค่นี้ เนาะอย่าพากันประมาทอย่าพากันเสียเวลาเนาะ อย่ามัวเพลินอย่ามัวเพลินเนาะอย่ามัวเพลิดเพลินนะ อ้าว ทำไมไม่เอาไปล่ะ ฮะ ฮะ ไม่เป็นไรก็เอาคนอื่นให้ก็ได้ใส่ไว้ก็ได้ อย่าพากันประมาทเนาะ ผู้ประมาทนั่นแหละ คือผู้เดินอยู่บนหนทางแห่งความตายเขาว่างั้นเนาะ เพราะฉะนั้นอานาปานสตินี่แหละ เป็นที่อยู่เป็นที่อยู่เป็นที่อาศัยธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานเนี่ยนี่เราจะรู้ทันใจเรารู้สึกเนาะวันที่8เดือน กุมภาพันธ์นี้หลวงตาก็จะได้เดินทางไปบิณฑบาตที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะ เกษตรวิสัย โดยการ ได้ยินว่าทางองคมนตรีเนาะ ได้มาจัดงาน อะไรนี่แหละเนาะยังไม่ได้ดูรายละเอียดแต่เขานิมนต์หลวงตาไปบิณฑบาต ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะหลวงตาก็จะต้องเดินทางไปวันที่8เดินทางไปวันที่7เนาะต้องถึงวันที่8ตอนเช้าบิณฑบาตแล้วก็จะเดินทางกลับเนาะเพราะฉะนั้นเนาะ งานหลวงตาก็ทำงานเนาะไปโน่นไปนี่มันได้หยุดได้หย่อนเนาะที่จริงก็เหลืออยู่ไม่กี่งานก็จะเสร็จแล้วก็จะหยุดแล้วพักผ่อนหน่อยเนาะ เพราะฉะนั้น สำหรับงานของนักปฏิบัติก็คือมีสติอยู่ในลมนี่แหละ เนาะอย่าลืมลมหายใจมีลมหายใจเป็นที่พึ่งมีลมหายใจเป็นที่อาศัย เนาะเพราะฉะนั้น ตอนนี้แม่ชีพวกเราเนี่ยมีคนรายงานว่าจำนวนแม่ชีเนี่ยก็ประมาณ 450 กว่าท่านละเนาะ450 กว่าคนเนาะตอนนี้นั่งกับพื้นอยู่เนาะ เขากำลังทำที่นั่งอยู่แต่ยังไม่ได้มาส่งเนาะ ทำเตียงทำตั่งให้แม่ชีนั่งเนาะ ประมาณ10 กว่าเตียงมั้ง เนาะสำหรับการต่อศาลาของคณะ ครูบาปูเนาะ ก็ ได้ยินครูบาปูบอกว่า จะให้เสร็จก่อนวันที่18ว่างั้นจะได้ใช้งาน หลวงตามาไปดูเมื่อคืนนี้ก็โอ้ใกล้แล้วเนาะ คงเหลืออีกไม่มากเท่าไหร่เนาะคงเสร็จทันเนาะ วันที่18นี้เป็นวันมุทิตา เนาะ แต่วันมุทิตาเนี่ยไม่ได้จัดงาน จัดเฉพาะภายในพวกเรา เนาะเฉพาะภายในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่แหละ เนาะงานนี้เป็นงานที่แม่ชีเจิ้น กับหมู่คณะลูกศิษย์ทำมา 7-8 ปีแล้วเนาะขอให้ทำ เขาก็ขอว่า ขออนุญาตให้ทำทุกวันที่18หลวงตาก็อนุญาตเนาะ แต่ไม่ต้อง ทำเฉพาะภายในพวกเราเนาะ เพราะว่า ไม่อยากให้ มันยุ่งยากมากไปกว่านั้นนะเนาะ แค่พวกเรารำลึกถึง วันที่18กุมภาเนาะมันเหนื่อยเนาะจัดงานเหนื่อยๆด้สิ้นเปลืองด้วยเนาะ เพราะว่า แค่ดอกไม้สักพุ่มหนึ่งก็พอแล้วพระพุ่มหนึ่งแม่ชีพุ่มหนึ่งก็พอแล้ว ไม่เปลืองเนาะ เพราะว่า พวกเรารวมกันจริงๆก็เหมือนจัดงานทุกวันอยู่แล้วล่ะ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้น เห็นไหมสุดลูกหูลูกตาแล้ว นี่ถ้าขนาด ต่อไปอีก22 เมตรแล้วเนี่ย นั่งต่อไปก็ยังต้องวกกลับมาอีกแล้วก็ไม่ชีเนาะ เนาะ ก็คงเพียงพอละมั้งเนาะแม่ชี เนาะ กุฏิไม่รู้ครบกันไหมครบอยู่เนาะ เพราะว่า กุฏิประมาณ500กว่าหลังอยู่สำหรับแม่ชีเนาะ505หลังว่างั้นเนาะ ก็คงเพียงพออยู่เนาะสำหรับศาลาเขียวตอนนี้อยู่กี่คนไม่รู้เนาะ คนหนึ่งได้ยินว่าเขาเอาฮอมารับไปแล้ว เนาะ คนที่แก้ผ้าแล้วนะอะไรนะนั่นแหละ เขารับไปโรงพยาบาลแล้ว เนาะก็จะเหลืออยู่คนสองคนเนี่ยมั้งอยู่ข้างใน ศาลาเขียว แต่ศาลาเขียวนี่ก็น่าอยู่นะเมื่อก่อนมันเย็นมันเย็นอยู่ตรงนั้นมันเย็นเนาะศาลาเขียวนี่เย็นเมื่อก่อนเนี่ยหลวงตาก็เคยพักอยู่ตรงนั้น ฉันข้าวที่นั่นเมื่อก่อนตอนนั้นมีพักอยู่ 5-6 รูป นะฉันข้าวอยู่ตรงนั้น ก็เป็นศาลาที่ใช้งานเป็นหอฉันสมัยก่อนแต่พอพระเจ้าประสงค์แม่ชีเพิ่มขึ้นก็ต้องมาสร้างที่ใหม่เพราะนั่งไม่พอกันเนาะคงไม่มีปัญหาเนาะคงไม่มีปัญหาอะไรมากมายหรอก มีอะไรไหมมีใครจะถามอะไรไหม
มีคำถามครับหลวงตาครับคำถามจากคุณซันมูลไลนะครับ หลวงตาคะโสดาบันเล่นแชร์ลูกโซ่ได้ไหมคะ
โสดาบันเป็นเจ้ามือไฮโลได้ไหมมันก็จะถามกูบามาอะไรที่เป็นอบายอะไรที่เป็นอารมณ์อบายอบาย <coughs> อบายมุขพูดง่ายๆ โสดาบันเนี่ยเอาศีลเป็นตัวหลัก เนาะอะไรที่เป็นศีลห้านี่แหละ เนาะ พระโสดาบันเรียกว่าอบายปิดความเสื่อมปิดอบายหมายถึงปิดความเสื่อมอบายมุขมุขแปลว่าประตูพระโสดาบันจะไม่เดินเข้าประตูแห่งความเสื่อมเด็ดขาดเนาะเพราะฉะนั้นโสดาบันเนี่ย ถือว่าปิดอบายอบายภูมิถ้ายังไม่ปิดอบายภูมิแสดงว่ายังไม่ถึงเนาะนี่วัดกันตรงนี้เลยไม่ต้องมาถามหลวงตาก็ได้ อบายมุขมุขแปลว่าประตูอบายแปลว่าเสื่อมพระโสดาบันไม่เสื่อมไม่เสื่อมไม่เสื่อมจากศีลนั่นเองเป็นจิตที่ตั้งมั่นแล้วเนาะเป็นพระอริยะเนาะขั้นต้นแล้วไม่มีทางเนาะ ขอสาธุการ
อีกคำถามหนึ่งนะครับ การบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาลได้บุญไหมครับ
บริจาคร่างกาย <coughs> หลวงตาว่าอันนี้มันเป็นเรื่องใหม่เนาะพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอนเนาะคำว่าบุญเนี่ยมันอยู่ที่เจตนาเนาะ เจตนาตั้งแต่ยังไม่ตาย ก็อาจจะได้บุญนะอาจจะเนาะ หลวงตาว่าเพราะว่าเจตนาที่ มันจะเกิดประโยชน์ไงเนาะมันก็ต้องเป็นกุศลนะเนาะ เห็นไหมอะไรที่เป็นกุศลหลวงตาว่านั่นแหละเรียกว่า บุญเนาะ กุศลเจตนาที่ดีไงนะ แต่ว่า ร่างกายมันหมดประโยชน์แล้วแต่เอาไปทำประโยชน์ได้แสดงว่าเจตนาดีมากเนาะผู้ที่ประกาศ บริจาคร่างกายก็ถือว่าจิตใจตั้งแต่ยังไม่ตายแล้ว เป็นกุศลตั้งแต่ยังไม่ตายแล้วเนาะเราต้องแยกออกระหว่าง ก่อนตายเห็นไหม เพราะแกทำเจตนาก่อนตายคือบริจาคไว้ก่อนตายเห็นไหม เพราะงั้นกุศลมันเกิดตั้งแต่ยังไม่ตายแล้วเนาะ เพราะนั้นเป็นกุศลแน่นอนสำหรับเจตนาดีขนาดนี้เนาะ เพราะฉะนั้น หลวงตา หมายถึงแยกระหว่างศพตายแล้วค่อยมีคนเอาไปบริจาคเนี่ยไม่ได้ แต่ว่าคนที่จะตายที่คนที่บริจาคนี้นะ มีเจตนาบริจาคตั้งแต่ก่อนตาย นั่นแหละมันเลยเป็นกุศลได้บุญตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนบอกเจตนาคือกรรม เห็นไหม เจตนาดีก็เป็นกรรมดี เจตนาไม่ดีก็เป็นกรรมไม่ดีเนาะ ขอสาธุการด้วยธรรมเนาะ อ้าว ตั้งใจรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ